คนไทยบ่ทิ้งกันเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับท็อปไลน์ไดมอนด์โดยคุณพอทวีชัยนะฮะร่วมกับเอ่อในห่างประจักษ์ชัยไหทองคำพี่น้องครับผมจัดคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่เลยไม่มุดเจ้าได้ไปซอยหลอกซอยเหลือนุ่มเจียราก็ขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงกันแล้วกันพี่น้องครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่สิฮอดนี่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะจ๊ะเฮามีนัดกันพี่น้องครับนำโดยลำไยไหทองคำพร้อมกับศิลปินมากหน้าหลายตานี่พี่น้องครับนั่นก็คือคอนเสิร์ตคนกรุงร่วมใจเออช่วยน้ำท่วมนะฮะ พี่น้องครับจากรูปจากโปสเตอร์นี่นะฮะที่นุ่มเจียระเอามาบอกสู่ฟังพี่น้องครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนาะโดยคุณพอทวีชัยอย่างที่นุ่มจิราวาไปนะฮะและกันในห่างประจักษ์ชัยเป็นการจับมือกันของท็อปไลน์ไดมอนด์กับค่ายไหทองคำพี่น้องครับนี่ศิลปินมุเจ้าเมืองเลยพี่น้องครับพูดน่ะอ้ายยิ่งย่งยอดบัวงามนะฮะลำไยไหทองคำคุณแม่บัวผันทั้งโสกับไปเด้อพี่น้องเด้อไอ้เด่นชัยวงสามารถโชคโชคมงคลหรือว่าโชครถแห่นั่นเองนะฮะยูกิไหทองคำร่วมถึงน้องเอ่อ อาอาอายนะฮะไหทองคำแดนเซอร์แดนเซอร์จากแดนเซอร์ตอนนี้มาเป็นศิลปินแล้วก็คือพีพีและ เจ อาร์ ไหทองคำเออ เจนซูเปอร์วาเลนไทน์แนนซี่ท็อปไลน์และก็ดอกแค่ท็อปไลน์ บัวฟ้าใสท็อปไลน์ร่วมถึงซัน เอ็น พี วาย นะฮะพี่น้องครับจัดกัน วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะพี่น้องเด้อ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะฮะหน้าลาน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องครับหรือว่าตรงสี่แยกราชประสงค์นั่นเองนะฮะตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงฮอดหนึ่งทุ่มบ่ายสามโมงหอดหนึ่งทุ่มพี่น้องครับผมนี่คือคอนเสิร์ตคนกรุงร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆเนาะเพราะว่าสิเป็นคนไทยก็ดีชาวต่างชอกต่างชาตินะฮะไปเจอไปเจอได้เลยให้กำลังใจคุณพอทวีชัยของเฮาให้กำลังใจทางเอ่อในห่างประจักษ์ชัยร่วมถึงศิลปินที่ทุกคนมาด้วยใจ ทุกคนต้องบอกว่ามาด้วยใจอีหลีพี่น้องครับเพราะว่าอย่างนะฮะนี่ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่เลยที่เป็นการจับมือกันของสองค่ายที่มีศิลปินดังทั้งสองค่ายพี่น้องครับดังนั้นนะฮะคอนเสิร์ตนี่รายได้นี่นะครับซอยเหลือคนที่ประสบภัยเรื่องการน้ำท่วม พื้นที่น้ำท่วมตอนนี้หลายจังหวัดอีหลีพี่น้องครับอย่างที่นุ่มจิราวาไปเนาะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะก็คือ ท่วมไปแล้วประมาณห้าสิบกว่าจังหวัดพี่น้องครับ คือทุกๆพื้นที่ยังต้องการกำลังใจเพราะว่าสิเป็นทางทุนทรัพย์เองเขาของเครื่องใส่ คนที่เพิ่นเกิดเหตุหรือว่าคนที่เพิ่นเจอในเหตุการณ์พี่น้องครับผมหนึ่งสิ่งที่ซอยได้ก็คือกำลังใจต่อจากนั้นก็คือการซอยเยียวยาเยียวยาจิตใจเพราะว่าอย่างเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นข่าวข้าวนำเสนอพี่น้องครับเห็นบางคนกะโอ้ ทั้งชีวิตที่หามาไปกับน้ำหมดเลยบางคนก็บอกว่าธุรกิจที่สร้างมาไปกับน้ำหมดเลยมันเตรียมเนื้อเตรียมตัวพระท่านพี่น้องครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เขาซอยได้ก็คือกำลังใจและนี่แหละพี่น้องครับคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ท็อปไลน์ไดมอนด์ร่วมกับบริษัทไหทองคำนะฮะหรือว่าค่ายเพลงไหทองคำจับมือกันพี่น้องครับเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันเหตุคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาฝากในเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงฮอดหนึ่งทุ่มนะครับอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะครับ พี่น้องครับเพราะว่าถึงลำไยแล้วหนุ่มจิระขอต่อเนื่องแน่กันแล้วกันในๆก็ว่าเรื่องใจบุญสุนท่านแล้วนะฮะอยากว่าถึงลำไยเพราะว่าอย่างพี่น้องครับไม่ได้ว่าถึงข่าวเราจักเถื่อขอว่าต่อเนื่องเลยเพราะว่าอย่างล่าสุดนะฮะลำไยไหทองคำและพี่อุ๊บวิริยะวสันตัวกลับไปจัดงานคอนเสิร์ตฟรีพี่น้องครับคืองานคอนเสิร์ตที่ลำไยรับงานที่แบบเป็นได้งงได้เงินได้สตางค์กันหลายหลายเดือนหนึ่ง สามสิบกว่ามือแต่ว่างานประมาณห้าสิบหกสิบคิวงานงานการกุศลเล่ากับวัดถิ่มพี่น้องครับเพราะว่าอย่างล่าสุดนะฮะนี่เลยไปซอยงานฟรีคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัด ลำไยนำทีมเลยพี่น้องครับไปซอยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัดโดยชมรมคนรักหมาแมวสุโขทัยณโครงการจัดรูป โครงการจัดรูปเพื่อพัฒนาที่ดินจังหวัดสุโขทัยอยู่ถนนคนเดินตำบลปากแก้วนะฮะ เป็นงานที่คอนเสิร์ต ซอยเหลือหมาแมวโดยตรงเลยพี่น้องครับนี่มีลำไยไหทองคำมีพี่อุ๊บวิริยะนะฮะหนุ่มจิราคอเขาเนี่ยมาอ่านตอนหนึ่งเลยเพราะว่าอย่างเห็นความน้ำใจงามของลำไยนะฮะ คอนเสิร์ตการกุศลโลกกับวัดถิ่มพี่น้องครับ เป็นศิลปินพันธมิตรกับค่ายท็อปไลน์ของเฮานะฮะสำหรับลำไยนะครับแม้ว่าจะอยู่ค่ายไหทองคำแต่ว่าความเป็นค่ายไหทองคำกับความเป็นค่ายท็อปไลน์ก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันพี่น้องครับนี่ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะพี่น้องเด้อ ลำไยพร้อมด้วยทีมแดนซอกแดนเซอร์นะฮะ ชายแท้และหญิงน่ารักนะฮะไปจัดเต็มเลยพี่น้องครับเป็นคอนเสิร์ตซอยเหลือหมาแมวอยู่ทางจังหวัดสุโขทัยเป็นคอนเสิร์ตที่ช่วยเหลือหมาแมวจรจัดนะฮะ ผู้ขอผู้คนหลายอีหลีพี่น้องครับต่างคนกับต่างใจบอกใจบุญนะฮะไปซอยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องครับผมนี่ อันนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยก่อภาพมาฝากไว้มาบอกให้กันฟังไว้พี่น้องครับหนุ่มจิระก็เลยมาเล่าข่าวต่อมาบอกซุ้มเจ้าได้ฟังตอนนั่นเองนะพี่น้องเนาะ นี่คือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นพี่น้องครับผมเป็นข่าวการกุศลในในช่วงแรกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิเป็นท็อปไลน์ไดมอนด์จับมือกับบริษัทไหทองคำหรือว่าค่ายเพลงไหทองคำนี่จัดคอนเสิร์ตซอยเหลือคนที่ประสบภัยเรื่องของน้ำท่วมต่อเนื่องเลยลำไยกันนี่แหละพี่น้องครับผมไปซอยเหลือหมาแมวจรจัดนะฮะกับโครงการดีๆอยู่ทางจังหวัดสุโขทัยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย